เนี่ยบรรยากาศครับผม ถ่ายครับน้องครับตะวันฉายพี่น้อง
วันฉลองกำลังสับซับเปอร์
โอ้ยบอกแฝดมามึนกับกูแม่มึงสิเนาะ ฮัลโหล น่ารักมาก วันฉลองโนนวันชัยวันฉลอง อ่ะเนมวันฉลอง เย้ น่ารักมากนะครับนะ ครับ
อะไรเปล่า
กูคิดกูคิดกูคิดแน่นอน นี่บรรยากาศนะครับ น้องๆพี่น้องนะครับผมถ่ายกับตะวันฉายเรานะครับ